อ๋อถ่ายเซลฟี่ดีกว่า อะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นผีหลอกดิ คุณแม่ตั้งครรภ์แต่ละคนนั้นแตกต่างกันมากๆแต่พอต้องนั่งต่อแถวรอหมอพวกเธอก็ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นมาทำความรู้จักกับเด็กๆกันดีกว่า โหยน่ารักจังเลย โหมีหนามเต็มตัวไปหมด แต่ว่าใครเอ่ยจะได้หาหมอเป็นคนแรกกันนะ ฉันมั่นใจว่าประโยคนั้นๆน่ะมันมาจากหนังสือเล่มนี้แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนกันล่ะเนี่ย โอ้ยพอกันทีกับเป้ใบนี้ เข้าไปอยู่ในล็อกเกอร์เดี๋ยวนี้เลยนะไปเอาโอ้ยนี่นี่นี่แผ่นดินไหวหรือยังไงกันเนี่ยโอ้โหแย่กว่านั้นอีกลอล่าคือตัวการต่างหากล่ะ โอ้จะต้องเติมพริกไทยในสลัดนิดนึงว่าแต่มันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยโอ้ขอบคุณนะอลิส อ้าวหมดขวดซะแล้วหรือ อ๋ออยากจะได้พริกไทยอย่างนั้นเหรอนี่ไงนี่ไงฉันมีสเปรย์พริกไทยพอดีเลย
Oh.
อย่านะลอล่าแค่นี้พอหรือยังล่ะฮะ อ๋ออ๋อฉันลองชิมดูก็ได้ ปากฉันไหม้ไปหมดแล้ว อ่ะอ่ะดื่มน้ำสิคะดื่มน้ำ ขอบคุณนะแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอุ้ยเผ็ดจนจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย อ่าฉันคิดอะไรดีๆออกละมามาตามฉันมาเลยงั้นก็ลงไปแช่ในสระว่ายน้ำสิไป รู้สึกดีขึ้นมาหรือยังฮะโอ้โหดีขึ้นมาแล้วล่ะขอบใจมากนะ จะกินดีไหมนอแต่ว่าขี้เกียจจังเลยฮะเฮ้นี่เรามาว่ายน้ำกันเถอะเร็วๆไม่เอาอ่ะไม่อยากจะว่ายน้ำไปหาอะไรกินดีกว่า จะไปไหนของนายเนี่ยฮะกลับไปว่ายน้ำซะไปไปแล้วจ้าแม่จ๋าไปแล้วจ้า เอาเอานี่เธอเปลี่ยนใจแล้วเหรอ ระเบิดมาแล้ว เอาเอาไม่มีใครใช้ห่วงยางเลยเหรอคริสนายอยู่ที่ไหนน่ะฮะก็ฉันกระเด็นกระดอนขึ้นมาบนบกนี่ไงล่ะ อุ๊ยเข้ามาแล้ว จะต้องเตรียมแก้วให้พร้อม
Oh.
ดื่มอะไรหน่อยไหมคริส ฮะ
Oh.
อุ๊ยลอล่าดูสิเราจูบกันด้วยแหละ ขอบคุณมากนะอืมอร่อยมากๆเลยล่ะ อืมมันไม่ยุติธรรมเลยจริงๆสวัสดีครับผมจะเลือกใครดีนะ สาวน้อยแสนดีหรือว่าสาวไร้กาจคนนี้กันละจ๊ะก็ต้องเป็นฉันคนดีสิ ฝันไปเถอะเขาต้องเลือกฉันโอ้ยผมทนไม่ไหวแล้วครับฉันไม่ฉันต่างหากล่ะคุณจะชี้ไปที่ประเทศอะไรก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเดาชื่อประเทศนั้นๆดูค่ะได้เลยค่ะกรีนแลนด์ครับอ้าวอีออกันเหลือเกินนะ จะต้องจัดการซะหน่อยแล้วพ่นปากกา marker ให้เป็นสีแดง แปะสติกเกอร์ที่มีคำว่า ที เอ็น ที เสียบลงไปบนกระบอกกระดาษแข็ง แล้วใช้หนังยางมัดเอาไว้ เจอนี่ซะระเบิดหมอบแล้วเข้า เอาอ้าวสอบตกหรอกเหรอคริสช่วยฉันหน่อยจิเผอิญว่าฉันเป่าไม่ไหวนะ ครับครับได้เลยครับ นี่เลยครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณนะ นี่นี่ช่วยฉันด้วยคนจิ ขอบคุณมากนะ โอ้โห เอาละเริ่มเลยแล้วกัน ห่วงยางบ้าบออะไรกันล่ะเนี่ย แต่ว่าฉันไม่มีทางยอมแพ้หรอกนะ โอ้ยมันพังหรือยังไงกันเนี่ย นี่นายมันก็ผ่านไปตั้งชั่วโมงหนึ่งแล้วนะเร็วๆหน่อยได้ปะคริสมันจะมืดอยู่แล้วเนี่ยฉันคงไม่ต้องใช้ห่วงยางแล้วล่ะขอบใจนะ จ๊ะเอทายซิว่าใครเอ่ยก็นายไงคริส <laughs> ถูกต้องแล้วครับ <laughs> อย่ามาเล่นแบบนี้กับฉันละกัน ก็แค่ใช้หนามตกแต่งขอบแว่นแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยละ ถ้าเอทายซิว่าใครเอ่ยโอ้ยมือคอยอ้าวมันเป็นความผิดของนายเองเด้อ วิคริสมาแล้ว เตรียมอะไรสนุกๆไว้แกล้งเขาดีกว่า นั่นนั่นนั่นหมดเลยเหรอ เอ้าโอ้ยมือฉันโอ้ยโอ้ยขอโทษครับผมก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะเอามือมาวางไว้บนเก้าอี้นี่ครับ <laughs> ตลกกว่าที่ฉันคิดเอาไว้เสียอีกแฮะ เฮ้ยมันไม่ตลกเลยสักนิดนะ อ๋อสีนี้ดูเข้ากับฉันเลยเฮ้ว่าไงจ้าคริสเป็นไงบ้างเหรอฮะว้าวคุณดูสวยมากๆเลยครับอะไรกันเนี่ยแอลกันอยู่เหรอฮะอาวุธความงามของฉันอยู่ที่ไหนนะเฮ้ว่าไงจ๊ะลอล่าคุณดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับเนี่ย หาลิปกลอสกับมาสคาร่าที่มีขนาดใกล้เคียงกัน ติดกับพลาสติกให้ยาวขึ้นแบบนี้ ใช้กระดาษโฟมห่อ แล้วติดเทปสีเงินตรงด้านบน จากนั้นก็ติดโซ่ ฉันฉันต้องใช้กระบองสองท่อนนี่เหมือนกันอ้าวมันจะต้องใช้ยังไงกันล่ะเนี่ยเอ้าโอ้ยเจ็บหัวเด้ เอาอ้าว Wi-Fi หายเหรอเนี่ยอุ้ยสัญญาณห่วยแตกชะมัดเลยของผมก็เหมือนกันครับ ดูนี่สิครับตรงนี้สัญญาณเต็มเปี่ยมเลยเฮ้ว่าไงจ๊ะคิดถึงฉันหรือเปล่าล่ะโอ้สัญญาณ Wi-Fi ดีกว่าเวลาที่อยู่ใกล้เราล่ะเอาเอาแล้วเธอจะไปไหนนะ ทำให้มันเหมือนตัวอย่างเลยอ๋อจริงด้วยขอบคุณนะคริสคริสคริสเป็นไงบ้างหรอไม่ตอบฉันเลยแฮะอ่ารู้ละที่นี่เขาจะต้องฟังฉันแน่นอน อ้าเกิดอะไรขึ้นเอ้าตกใจหรอกเหรออันนี้เล็บ Pop It ของฉันน่ะช่วยทำให้เธอคลายเครียดได้นะติดลูกปัดครึ่งซีกลงไปบนเล็บปลอมทาน้ำยาทาเล็บ แล้วอบด้วยเครื่องอบเล็บ ทำเล็บแบบนี้หลายๆสีเลยนะ ว้าวว้าวช่วยคลายเครียดได้จริงๆด้วยครับ นี่นี่นี่มาดูรางวัลต่างๆที่ฉันได้มาสิอันนี้ฉันได้มาตอนที่ฉันเริ่มเรียนเต้นส่วนอันนี้ตอนที่ไปโรงเรียนแต่งหน้าน่ะ นี่นี่คริสเห็นรอยสักใหม่ของฉันหรือยังฮะโอ้โหสุดยอดเลยครับโอ้ยฉันละชอบอันนี้จังเลยใช่ใช่ฉันก็เหมือนกันอ้าวนี่เธอไม่ฟังที่ฉันพูดเลยเหรอ เฮ้ยว่าไงสาวๆชอบลูกบอลใหม่ของฉันเอาเปล่าล่ะโคว้าวชอบมากๆเลยล่ะนี่นี่นี่ฉันขอลองเล่นด้วยได้ไหมครับครับได้เลยครับครับนะ เอ้าโอ้ย อู้อู้ยอีตนเด้ เอ่อเป็นอะไรมากหรือเปล่าอ่ะอ่ะเอาลูกนี้ไปแทนสิไม่ต้องห่วงนะมันนุ่มนิ่มมากๆเลยล่ะตัดผ้าสักหลาดให้เป็นชิ้นส่วนตามที่ต้องการโดยเหลือขอบเผื่อเอาไว้ทากาวให้ติดกันเหลือช่องเล็กๆเอาไว้ด้วยนะ กลับด้านแล้วใส่ใยสังเคราะห์เข้าไป ทากาวปิดรูให้สนิท เติมรายละเอียดที่ทำจากกระดาษโฟม ว้าวว้าวเยี่ยมไปเลยครับขอบคุณมากๆนะ เฮ้ว่าไงจ๊ะของฉันนะมาให้มันใช่ที่ไหนเล่าปล่อยฉันนะปล่อยส่งรีโมทนั้นมาให้ฉันนะอ้าวอ้าวนั่นคริสเหรอเฮ้หวัดดีจ้าไม่นะไม่ไม่อยากจะเจอสองคนนี้แล้วอ่ะ อ่าเล่นเกมจนหิวแล้วอ่ะดีนะที่ฉันมีตู้เย็นติดตัวตลอดเวลา <laughs> เริ่มจากว่าชั้นตู้เย็นบนเคสโทรศัพท์ แล้วติดสติกเกอร์ตามชั้นวาง ติดประตูพลาสติก ใช้กระดาษโฟมเป็นบานพับ อ่าดื่มโค้กก็แล้วกันอู้เยี่ยมเลยที่นี่ก็เล่นต่อได้ อะไรกันเนี่ยนี่มันจะหกโมงแล้วเหรอ พอแล้วพอแล้วพอแล้วฉันจะไม่กินอะไรทั้งนั้นหลังหกโมงเย็นจะต้องอยู่ให้ห่างๆจากตู้เย็นจิ๋วของฉันเอาไว้ โอ้ยอย่าเด้ออย่าเด้อมือเอ้ยอย่าได้แม้แต่จะคิดเชียวห้ามแตะต้องโทรศัพท์นะโอ้เจ้าลดน้ำหนักอยู่เด้ออลิสนั้นหิวฉันจะนอนไม่หลับ ตู้เย็นอาหารอืมแซ่บเล่นนิดหน่อยก็ได้ไหนๆก็ตื่นขึ้นมาอยู่แล้วนี่ คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่าคอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราหน่อยนะว่าคริสควรจะเลือกใครดีเหรออลิสที่แสนดีหรือว่าลอล่าที่แสนจะร้ายกาจกันละจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยโดคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ